สบายดีสบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องมือนี้กับมาพอก,ก็แขอยคือเก่าหลังจากเมื่อวานเนี่ยมืมีคลิปอัพโลงมาพี่น้องพอ่าโมหุสิท้ายยังโล่งอะไรพี่น้องเลยพอ่าเดิไปทางใดเนาะอ,อยู่แต่บริเวณในร้านนี่แหละกับบอลเที่ยวพาดยืนเนาะมือนีกะหยุดงานคือเก่าพี่น้องหยุดงานมือที่สามเล,เลเ้วจ้าเพราะว่า ลูกค่ะบอมี่นาะพี่น้องลูกค้าบอมี่เิ่นแบบว่าบอมหายลูกค้านั่งในร้านอะไรนาะพี่น้องโปรแกรมคลายแต่ของห่อก็เลยแต่ยุดงานซ้ำมือแล้วเนาะพี่น้องมือนี้กะบอมี่ยังไลน์เลยพี่น้องเด้อซิมารีวิวพ่อแม่นั่งเอกฝานี่ซีมารีวิวแล้วพี่น้อง ทีววนะสั่งเสือพี่น้องเลยเห็นเสือในใน,ใน,ฟนเฟซเนาะในโทรศัพท์แบ,แบบแบบติดตัวเองมาขนะพี่น้องแบบเห็นมาแต่ด้านเลยแหละแบบมากก็เลยแบบมาเห็นใน,ฟนเฟซเนาะก็เลยสั่งพี่น้องราคากะร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะร้อยเจ็ดสิบบาทพี่น้องบอกแพง กับบแพงปานด้เนาะหลอยเจ็ดซิฟสำหรับคนอื่นกับว่าสีบาแพงหรือว่าจะได้กับบหูด้วกันเนาะแต่สำหรับข่อยกับว่าบแพงปานายแหละ่พี่น้องพอซืเอือนะมากมแต่กับพวท่านเราเปิดเบิรงพี่นนองมาหลุัดน้วกันเนาะว่าสิถือใจหรือบอแต่ว่าเห็นในโทรศัพท์น่แบบว่าถือใจนะนะเห็นในโทรศัพท์แบบว่าถือใจเนาะแต่ว่าบหูว่าแก้มากเนี่ยชถือใจหรือบอเือพี่นนองสร้างไปกัประมาณสามสี่เมืองได้พี่นนอง โอนเงินหายเรียบร้อยเนาะหลอนเจ็ดสิบเป็นเสือยืดธรรมดาเนี่ยแหละพี่นอ้องมากเดี๋ยวสิเปิดให้เบิองเนาะพี่นอ้องเดี๋ยวสิแกะหล่นน้ำกันมาสื่อใจคนสั่งหรือบอพี่นอ้องเห็เนในโทรศัพท์คือแบบว่าถือใจนะนะซังมากสื่อใจหรือบอมันหล่นน้ำกันเนาะพี่น้องมาเบิองน้ำกันหาเบิองแบบตามตลาดเช่วงสิ้นบ่ค่อยมีนะพี่นอ้องแต่ว่าในโทรศัพท์มันมะีเนาะถูกใจก็เลยอยากได้ก็เลยสั่งเนาะพี่นอ้องเบืงนะี่ยนานนะ นอนนอนสามืออะไรนันังนอนนอนอยู่ไปทั้งใดากับบวมนาเบิ่งน่ากนองพี่น้องไปหูกันเป็นการพ้นกับสต๊อกบะพี่น้องผ้าเดอมผ้าเดืมอมแลกต๊กอยู่นอคนะต๊ แต่ใส่พงเนี้เข้ามากูเนี่มีอีไรตีเจ็บดูแย่มาเรื่อกดีแย่เรื่อยตีเจ็บเรื่อเทรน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 เทสีอะไรพี่น้องสีอะไรสีเหลืองจะถูกใจไหมน้อจะถูกใจคนสั่งไหมนะสั่งเองคือเก่านพี่น้องไม่สั่งให้ตัวเองข้าวมันเหลือแล้วก็อะไรมันเสียไปแล้วแไงปวดเรื่อย เทรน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 ที่หนออ้ย่าโอ้ยสวยไหมป้าตัวใหญ่นะเนี่ยอุย่าจะได้พี่หนอได้พยายามเลยได้พยายามเลยตัวใหญ่ไปป้ะป้ามึงตัวเท่านี้มึงจะเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่หนูหนูว่าหนูตัวเล็กแต่ว่าเสื้อเจอใหญ่ไหมเจอเล็กแต่อ๋อเพราะว่าเราสั่งเบอร์เอ็มไงทุกคน ช่วยใส่ดังเบอร์เอสมาตรงเล็กอ่ะใช่หนูคิดว่ามันมันน่าจะตัวใหญ่ไงอ๋อพี่น้องเดี๋ยวสิลองใส่เบิรงเนาะจักหน่อยจักใหญ่เนาะมาแล้วเนี่ยฝนมาแล้วทุกคนอย้เาลว เป็นจไงอ๋อมันก็ไม่ใหญ่เนาะมันเราก็ชอบใส่ตัวใหญ่ด้วย unku, umas, ไงโอ้เป็นไง er? เลยไหนพี่น้องคอยคิดว่างคอยซีไซนนั้นเนาะคอยคิดประกอบไซได้นะเบอร์เอ็มนะผมก็ได้เอาเบอร์เอ็มพี่น้องมันกะชิใหญ่ไปอยู่เนาะก็ดีแหละเบ่อคอยมากใส่เสือหน่อยๆปนได้นะแบบมากใส่เสือแบบรวมๆเนี่ยี่นพี่น้อง ฮ้เฮ้เฮ้เป็นจะได้พี่น้องคืออยู่มากหมากไล่เห็นในโทรศัพท์แต่มเรืองแบบหบะหมี่นอตตามตลาดยังสินะนี่เห็นในโทรศัพท์ก็เลยแบบสั่งมาสีเดียวกันเลยกับป้าอ่ะจะได้พี่น้องคืออยู่ว่าอันน่ะอันนั้นเนาะพี่น้อง ก็เลยสิมาเว้าเลยซะเนาะเพราะว่ามี FC เพิ่นก็คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ถามเข้ามาหาแล้วว่าข่อยน่ะเฮ็ดงานอยู่ไสหั่นนะแบบเพิ่นน่ะสิเป็น FC ใหม่บ่เพียงคันะแบบเพิ่นกําลังขมาติดตาม่แหละเพิ่นก็เลยคอมเมนต์มาถามเนาะว่า่อยเฮ็ดงานอยู่ไสเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยอยู่แถวใดหั่นนะแล้วก็อยู่ประเทศลาวอยู่แข้งใดอยู่เมืองใดแบบเหมือนกันแหนี่ๆเดี๋ยวมือนี้เนาะก็เลยแบบสิมาบอกในคลิปนี้หั่นนะบางคนอาจสิบ่ได Oh u, บมหูบางคนอาจจะสิงหูไปแล้วเนาะก็คือเห็นงานยุโรเหนอไทยกับยูแถวแถวปทุมธานีเนาะพี่น้องปทุมธานีอันน่ะคลองหลวงแถวแถวคลองหลวงคลองหาพี่น้องกับยูกับบริเวณอยู่ในกรุงเทพเนาะมีซานเมืองรลกมันไม่มีอะไรมากมายมันขู่ อยู่ประเทศลาวเนาะข่อยเป็นคนลาวอยู่แข้งสวัสด์นาเขตนครไกรซ้อนพุงวิหารแข้งสวัสด์นาเขตเนาะประเทศลาวอยู่บ้านย่างสูงพี่น้องอยู่บ้านย่างสูงซื้อหมูบ้านข่อยบ้านย่างสูงเนาะแล้วก็คนท้าใหม่เนาะมะอันนะเงินยูทูพิ่นได้ดิย่างนะเพิ่นก็สงสัยเพิ่นอยากหแหละก็เคยบอกไปแล้วเนาะบางที่เพิ่นอ่าจะหัวนะ ก็คือได้อยู่เนาะแต่ว่าได้แบบได้บัวรายนะพี่น้องมาบาดเยอบเท่าคนเบิงกับบัวายเนาะได้แบบเดือ,ลอ 3, นละสองสามพันนี่แหละสองสามพันบาทนี่แหละพี่น้องก็ได้บัวร้ายอะไพ่อได้ซื้อกับเขาพ่อได้ซื้อกินอยู่เนะะาะก็ได้บัวรายถ้าคนเบิงไล,กไลกไนน่กับไรไรนะเนาะพี่น้องอันเรื่องนี่นะคนเฮ็ดยูทูบน้ำกันนะสิหูดีนะสิเข้าใจเนาะว่าเพื่อถ้าสิได้เงินมามันบ่แม่นเรื่องง่ายนะมันก็ได้ได้กับบัว้ายแหละ ก็คืออยู่เพียงว่าซื้อเพามันใหญ่ไปบอเ่เพียงพี่น้องขลัวก็ว่ามันใหญ่ไปเลยนะมามาโอเคเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็แบบผู้มียังรายดอกนะพี่น้องมารีวิวนี่แหละสั้งเสือสั้งเสือในโทรศัพท์ในเฟสตอนแรกก็ว่าจะเอาเบอร์เอ็มเลยมาเบิง่งแฝงมากยันมันบ่พอดีนะก็เลยเอาตอนแรกจะเอาเบอร์เอสเบิ่งแฝงมากก็เลยเออยันมันพอดีเจา้าของนะก็เลยเอาเบอร์เอ็ม ป้าสวยไหมจ๊ะเสื้อสวยไหมคะคนมันไม่สวยมึงแต่งไงมึงก็ไม่สวยป้าพูด <c oughs> แบบนี้นะคะไม่อยู่ด้วยแล้วนะคะไม่อยู่ก็ไปอ่ปาผู้ร่วมจริงมึงก็หาหาผู้ร่วไม่หรอกแต่มึงไม่สวยแต่มึงก็พอได้โอ้โหป้าว่าฉัน<ช>ไม่สวยแต่ฉันพอได้ค่ะทุกคน โอ้เห็นไหมเรามองหน้าแล้วก็บอกว่าปานกลางไม่สวยแต่ปานกลางก็พอเข้าวัดเข้าวาได้สวยมึงก็ไปปวดเป็นปนางง <โ Laurie> ามได้เหรออ๋อค่ะค่ะแสดงว่าก็พอเข้าวัดเข้าวาได้ใช่ไหมได้สายๆได้เออสายๆได้ไม่เช้าไม่ได้เข้าวัดเข้าวาได้ว่าสายๆเข้าได้แต่สายเข้าไม่ได้ ปานกลางป่าพูดมีก่คนใครสวยาบอกว่าปานกลางไม่สวยค่ะเข้าใจค่ะป้าก็หนูไม่สวยค่ะขอบคุณนะคะค่ะค่ะไม่คิเลไม่สวยแต่ว่าปานกลางขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะป้าให้คะแนนหกสิบเปอร์เซ็นต์เบอกโอ้่าห้องพ้นสต๊กแล้วพี่น้องเลย คลิปนี้ก็บแบบมาเบอกบ่ยาวอะไรเนาะพี่น้องเนาะก็มาบอกนี่แหละเพราะว่าม to like ีซีเป็นจาคอมเมนต์ทามาแหละทามย่ายูไซย่านเฮกินเฮกยูทูบหดือเงือนบอล้วก็อยู่ประเทศลาวอยู่างเงี้ยเมือนี้ก็มาบอกไปแล้วเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็แบบว่าบอกว่ายาวบันไดขนาดยานพ้นโต๊ะเนี่ยยานพาเรือเนี่ยแหละ ก็คือเบาไปน้องพี่น้องน้อยยุดงานมือที่สามแหละบริเวณไปทางใดอยู่แต่นี่แหละบริเวณแถวหาดนอกนี่แหละพี่น้องบกางไปทางใดเนาะเพราะว่าโควิดมันกัระบาดอยู่ขั้นมาเอาสิไปดินไปเที่ยวนะพี่น้องกับยานไปญาตเนาะก็เลยบริเวณไปทางใดกัมีแต่นี่แหละอยู่แถวๆนี่แหละจักสิ้นท้ายยังลงเนาะกยานพี่น้องเบื่อเนาะคลิปนี้กัมา่อเบาให้พี่น้องฟังแล้วเนาะก็มารีวิวนี่แหละเสื้อที่ตัวเองสั่งไปนี่แหละเนาะพี่น้อง ให้ช่่าางทีเขสลมคิดว่าตัวใหญ่พ่อใส่ได้อยู่แบบไหนพี่น้องใส่ได้อยู่ดอกเนาะใส่นอนก็ได้เราขันมาบัใส่ไปเที่ยวก็ได้เอาไว้ใส่นอนเนาะเพราะว่าตัวใหญ่ใช้เฮ็ดงานนี่นะพี่น้องมักเนาะมักสุดใจเลยสีเหลืองเป็นคนที่แบบมักสีเหลืองมักสีแบบสีอะไรหมักแห้งเนาะมักเสื้อกลุ่มเสื้อผาเสื้อนี่ส่วนไายมักสีเหลืองกับสีดำกับสีแบบสีขาวสีส้ม น่าพี่น้องโอเคเด้อพี่น้องเด้อมาเพิ่งคันนี้กะสิคอปิดคลิปแล้วฝากกดไล k ์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อพอกันไหมคลิปน่าสบคลิปนี้กะข้อตัวล่าไปเด้อเด้อ b ายบายเด้อพี่น้องเดีจ้าใหญ่เบิ้งปลาปลาลั่นนะคะให้ดูได้ไหมเจ้าของร้านนี่ค่ะนี่คือเจ้าของร้านนะคะปลาลั่นนะคะ บายบายไหนสาวสาว,สาว,สาวนี่ไงสาวสาวไม่ใช่ดูโโหอีกคนเออเดี๋ยวให้ดูนะคะไปแล้วบายบายป๋าบายบายป๋าลั่นซื้อเล่นซื้ออะไรคะป๋าออสป๋าอะไรนะป๋าออสป๋าออสบายบายเด้อพี่นอ้อง